คนโสดนะ โง่ในสายตาเธอกะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เหตุดีนำสุยาส่วนน้ำสุยายังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงป่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า เหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียงฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เมื่อเจ้าไป แม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ ซอยกันห้องครับเอา จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ต้องหักซ้ำเขายินดีนำน้องกับเขา ที่เจ้าเอาเศร้า ผูกแขนส่งมือดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบเท่ๆแม่นอาย หัวใจ สำได้ ขอบคุณพี่สาวน้ำยืนครับ YouTube ช่องดีเจสาวน้ำยืนคน อีสานออนซ่อนครับพร้อมด้วยเพจเนาะครับขอบคุณพี่สาวเลยครับ ขอบคุณสำหรับท่านในอำเภอครับโอ้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับท่านในอำเภอจิรศักดิ์นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งของผมเลยครับ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียงฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เมื่อเจ้าไป แม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ ยินดีนำน้อ กับเขา มือเจ้าเอาเศร้าลง ผูกแขนส่งเธอดีใจนับเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบลง แม่นอาย หัวใจ สำนัก ผูกแขนส่งเธอดีใจนับเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบลงลง แม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียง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  จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเรายินดีนะ กับเขา มือเจ้าเอาเศร้าลงลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบลงลง แม่นอายสิกลุ่มสิกลุ่ม หัวใจ สำได้
ตกเปียกแกเล่ยางออกจนแก้ปั่นคนเมาเหล่ายินดีน้ำนองเขาเขา มือเจ้าเอาเขาไปส่ง ช่วยเฮแม่ช่วยไปเผา พื้นออกมาคือบ่เห็น เสียหาย
ดีใจครับพี่น้องครับโอ้ยขอเสียงคนโสดพี่น้องคนซ้ายเนี่ย โอ้ยเสียดายเนาะตอนฝนบ่ตกคนคือสิอาญะเนาะ ครับ เอาขอบคุณสำหรับนะครับพี่น้องอำเภอโพนไส้วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับขอบคุณท่านสำหรับท่านในอำเภอจิรศักดิ์ด้วยนะครับพ่อเมืองของนะครับพี่น้องโพนไส้นะครับดีใจครับวันนี้มาให้กำลังใจเปิดงานเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เปิดงานแล้วก็ท่านให้กำลังใจตั้งแต่หลังห้านเลยได้เยี่ยแหลมแต่ในอำเภอ เออ
แม่น
ลีส่วนในอำเภอไปจุดลงไฟ หมื่น
ไป
หมื่นไปจุดลงไฟ
<laughs> สีสมเด็จมือนพ่อกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับปัดทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณพี่สาวน้ำยืนน้ำเด้อกำลังใจครับ
สาธุ
คนบ่มีผัวอยู่ท่านไหนครับคนบ่มีผัวครับ
ห่วย จะได้ผัวกับพ่อเด้อ
ผัวอยากได้ผัวเพิ่ม ผัวนี่ล่ะผัวงามปุยลุยปุยลุยขึ้นสิแมนเมียเขาแล้วเนาะเนาะ ลงบักเมียเขา ขันบอกกะยานคนใด บุญบังไฟบ้านเฮาพี่น้องครับ จัว เฮ้เฮ้เฮ้ ยาวไปเต็มที่เลยครับบุญบังไฟบ้านเฮา ลงหานางเอาจนงูอากอดว่าเจ้ามีผัวผักจิตผักใจหักจนเมามัว อยากนอนตัวคือสิบอตา ผู้สาวมีผัวแล้วบางมุมใดก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขามันสั่นเมื่อเปลี่ยนใจสบสายตา อยากเข้าไปหาอยากคนเขาด่าว่ามันสวยอยากเกินลงมือของผู้เป็นผัวบ่อยากให้สัวคือชิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บคำเอาไว้ภายในกฎหมายบางบอกบ่มีข้อใดเป็นชู้ภายในบอกผิดดอกนะ อารมณ์มักเมีย ขันเบา
อาจารย์คนใด
จะต้องเกินกินกอดความเหงา บัดยามชิดหา ชิดไว้ในใจ ย้ำผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่ยิ้มซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการตาให้ชิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากจะอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห้างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว เฮ้เฮ้ ยาวไปสำหรับคนบ่มีผัวครับ อย่าเอินไอายว่าสู่ไอายผู้ว่าน้องมีผัว สะออนไลน์เมียเขาเนี่ยนะเนาะ เฮ้อเฮ้อ ลงมักเมียเขาขันเว้ากะยานคนใด ยิน จะต้องเกินกินกอดความเหงา บัดงามชิดหาคิดไว้ในใจให้ย้ำผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่ยิ้มซื่อๆ บอกกล้าเสียงยานปีนต้นเงี้ยว ว่าทูที่ถ้าหากหัวใจ ว่าเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างจากตาให้ฉันเห็นคนอยู่นอกสายตาแต่ก็อาสาเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเห็นสา น้องเป็นแม่ อายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว เอา ได้แล้วเอาใจแม่ห้างแม่ใหม่
โอเค
ลองให้ไว้เดียวกันเด้อ
อาเสน่ห์มาสาวจากแหลมทองประเทศไทยแหลมทองเพชรบ้านแพงแหลมทองฟ้าไปรุ่น แหลมทองบ้านแพง
แหลมทองบอกไฟหางขาด
ฉันเจอกับเธอเป็นไม้เสียดายเสียดายไม่น่าเจอไหนหนอเรา น่าจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่นคงได้อุ่นอุ่นเย็นไม่เบา แล้วดูไม่ถึงกับเก่า ราคาเจ้าก็เทียบเท่ามือสองขอใจเอาไปเป็นคู่ ถึงคนเขาดูมาดูเป็นรอง ที่ไม่ถือว่าเจ้าคือคนชั่วจะรักหรือหัวเราตัวเจ้า ใจไม่สาวผิวผ่องอะไรกับน้องแค่กับน้อง
ไม่สาวเจ้ามีเสน่หาที่
ไม่มีนงยาวยามยืนเหมือนกับนางสาวไทยจะแปลกเสียใจผัวทำไมทิ้ง เจ้า คนผู้คงจะอยู่ที่เราเห็นเจ้ามาเตะเข้าลูกกระตา ได้เธอมาเป็นแม่ไม้เจ้าคงชำนาญการบ้านที่บ้านมา คงจะไม่ได้บืนได้ถึงการบ้านการเรือนคงต้องพันตา โอ้กับคนก้าวหน้าอะไรก่อนสร้าง มาต่อ
ขอเสียงคนสิรวยนะพี่น้อง พี่พี่ สอดแจ้งรับกันครับพี่น้องเราไปเลยเอา
ขอบคุณ
พี่น้องมาเรื่อยๆอยู่ ไม่สาวเจ้ามีเสน่หาที่ ไม่มีน้องเยา
อยากเดินเหมือนกับนางสาวไทยจะแปลกเสียใจเพราะทำไมทิ้ง เจ้ามาเตะเป้าลูกระดา ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเจ้าคงชำนาญการบ้านที่บ้านมา คงจะไปได้บืนได้เตือนการบ้านการ คงต้องพัน โอ้ สาวลาว เป็นผู้ค้า
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ เอาพระเอกน้อยลงไปหาพี่หาน้องเฮานะครับ เพราะว่ารายได้นะครับรายได้จากพี่น้องร่วมนะครับ ตรงนี้ก็คือเราท่านผู้จัดกิจมอบซุ้มต้อย